อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับอ่าวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับครูทวีศักดิ์นะครับ ซึ่ง เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือเรื่องการแปลความตีความและขยายความนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับ สำหรับเรานะครับในการที่จะนำไปใช้ในการเขียนการอ่านและก็การใช้ในชีวิตประจำวันนะครับอ่า โดย เรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ การแปลความ การแปลความนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงความจากเดิม ที่ได้อ่านโดยใช้คำพูดใหม่ หรือภาษาใหม่มาเรียบเรียงเป็นข้อความใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เราพูดง่ายๆเลยก็คือการแปลความเนี่ยก็คือ เราอ่านอ่านเสร็จเราก็ ทำความเข้าใจแปลความหมายในสิ่งที่ ในคำศัพท์ในภาษาที่เราไม่เข้าใจเราก็ไปหาความหมายแล้วก็นำมาเรียบเรียงให้ มี มี นำมาเรียบเรียงตามความเข้าใจของเรานะครับ ให้มันเนี่ยมี ความกระทัดรัดมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า เรามาดูนะครับ การแปลความ การแปลความ ก็จะถูกแบ่งออกหลายแบบนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับก็คือแปลคำศัพท์เฉพาะ คำศัพท์เฉพาะในที่นี้ก็มีทั้งคำธรรมดา คำราชาศัพท์ คำต่างประเทศ คำแสลง และก็คำภาษาถิ่นนะครับ ซึ่ง ในภาษาไทยของเราเนี่ยก็มีการยืมคำและก็มีคำมากมายเลยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจอ่าคำธรรมดาในที่นี้ก็คือ คำต่างๆที่บางคำเราอาจจะไม่เข้าใจเราก็ต้องไปเปิดค้นหาจากไหนครับ พจนานุกรมอ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือคำราชาศัพท์คำราชาศัพท์อย่างเช่นพวก พระหัตถ์พระกันพระเนตรอะไรพวกนี้นะครับ เรามันก็จะมีความหมายเฉพาะอยู่แล้วนะครับคำภาษาต่างประเทศก็มีทั้งจีนอังกฤษ เฟซบุ๊ก ก๋วยเตี๋ยว อะไรครับบะหมี่อ่ามีเยอะแยะเลยที่ภาษาไทยเราเนี่ยนำมา นำมาใช้นะครับอ่าคำแสลงคำแสลงในที่นี้ก็คือคำที่ใช้เฉพาะกลุ่มอ่าในศัพท์วัยรุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะแยะเลยอ่าทั้งพวกอ่านกอ่าพวก อะไรครับ เยอะแยะครูก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันอ่าเราก็ลองนึกดูนะครับว่าเรามีคำว่าอะไรบ้างอ่า จุงเบยอ่า มีอะไรอีก พวก อะไรครับ คำที่เราเนี่ยใช้แบบ เออ เธอเนี่ยไม่จ๊าบเลยว่ะอะไรประมาณนี้อ่าก็อันนี้ก็อยู่ในคำแสลงนะครับซึ่งจะใช้กันเฉพาะกลุ่มอ่า ส่วนต่อมาก็คือภาษาถิ่นอ่าถิ่นภาษาถิ่นไทยเนี่ยก็มีมากเลยทั้งถิ่นใต้ถิ่นเหนือถิ่น อีสานนู่นนี่นั่นนะครับอ่าก็มีเยอะเลยอ่าก็มีคำศัพท์แล้วก็ความหมายเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปอ่าโดยจะยึดภาษากลางนะครับเป็นหลักอ่า ต่อมา แปลข้อความเดิมนะครับข้อความเดิมในที่นี้ อย่างเช่นเขาสวมหมวกหลายใบสวมหมวกในที่นี้สวมหมวกนะครับอ่าถ้าความหมายโดยตรงสวมหมวกก็คือเอาหมวกมาสวมบนหัวนะครับแต่ ความหมายในที่นี้ก็คือเขาเนี่ยดำรงดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับอ่าหมวกในที่นี้ก็คือการงานเขาเนี่ยมีการงานมีตำแหน่งเนี่ยเยอะอ่าเยอะไปเป็นยังไงครับอ่าเยอะไปเนี่ย สมองอาจจะแตกตายได้เลย <laughs> ดังนั้นเราก็ ทำในสิ่งที่เรารักและก็ทำในสิ่งที่เราชอบอ่าให้มันดีไปสักอย่างสักอย่างอ่า ต่อมาแปลสำนวน สุภาษิตคำพังเพยบทร้อยกรองและ ให้เป็นภาษาธรรมดาอ่า พวกสำนวนบทร้อยกรองเนี่ยก็จะถูกแต่งขึ้นมาให้มีสัมผัสมีการเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าใจความหมายอะไรต่างๆได้การแปลความเนี่ยก็จะแปลคำนั้นให้เป็นภาษาธรรมดาในที่นี้ก็คือความหมายของมันนั่นเองอ่าต่อมา แปลเครื่องหมายเครื่องหมายเนี่ยก็ต้องมีทั้งแบบรูปภาพสัญลักษณ์ ให้เป็นภาษาธรรมดาอ่าเหมือนดังรูปรูปนี้นะครับอ่ารูปรูปนี้ เขาเรียกว่าเครื่องหมายไฟจราจรไฟจราจรเนี่ยเราก็น่าจะเข้าใจกันแล้วไฟแดงคือหยุด ไฟเหลืองคือ อะไรครับเตรียมหยุดอ่าไฟไม่ใช่ไฟเหลืองปุ๊บ รีบไปนะครับอ่าแล้วก็ไฟเขียวไฟเขียวคือ ไฟเขียวคือ ให้ไปได้นะครับส่วนอีกภาพหนึ่งก็คืออะไรครับ ห้าม ห้ามอะไรครับห้ามกลับรถอ่าก็มีสัญลักษณ์อีกมากมายเลยที่เราเนี่ย เป็นยังไงครับจำเป็นจะต้องแปลให้เป็นภาษาธรรมดาอ่า ต่อมา การตีความการตีความก็คือการวินิจฉัย การวินิจฉัยข้อความถอดเนื้อหาความคิดความรู้สึกเจตนารมณ์ของผู้เขียนอ่าก็คือการ การอ่านพออ่านเสร็จเราก็ต้องอะไรครับ นำมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ดูว่า ข้อความเป็นยังไงเนื้อความเป็นยังไงความคิดเป็นยังไงความรู้สึก และเจตนารมณ์เจตนารมณ์หรือว่าจุดมุ่งหมายของผู้เขียนเนี่ยเป็นยังไงอ่าว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการผู้เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ยต้องการ สื่อถึงอะไรอ่าอันนั้นก็คือ ของการตีความนะครับอ่าลองไปดู อ่าตีความ เรามาดู บทประพันธ์นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่าอันความอันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธประเสริฐสุดซ่อนใส่ เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮักจึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัยอ่ารำพึงพิลาป ของสุนทรภู่นะครับอ่าเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถตีความได้ว่า ความรู้นั้นเปรียบดังอะไรครับเปรียบเหมือนอาวุธเนี่ยแต่ผู้ที่ฉลาดนั้น จะไม่โอ้อวดในการเอาความรู้เนี่ยออกมา ความรู้ของตนซึ่งลักษณะเช่นนี้เปรียบเหมือนการซ่อนอาวุธ อันแหลมคมไว้ในฝักนะครับเมื่อจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้ก็ค่อย อะไรครับค่อยนำออกมาอ่าให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าคนเราเนี่ย มีความรู้ปุ๊บก็ เอาออกมาโชว์หมดเลยอ่าบางทีรู้จริงรู้ไม่จริงเนี่ยเรา บางทีอาจจะรู้ไม่จริงก็ได้ใช่ไหมครับอ่าแต่เราเนี่ยอยากอวดอยากเก่งอยากเด่นอยากดังอ่านู่นนี่นั่นแต่การที่คนที่จะคิดว่าเป็นคนเก่งคนมีความรู้จริงๆเนี่ยต้อง นำความรู้มาใช้ ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นไม่ใช่ว่ามีความรู้ปุ๊บก็เที่ยวนำออกมาทั่วเลยนำไปนำออกมาเรื่อยๆจนทำให้ความรู้นั้นดูไม่มีคุณค่าอะไรเลยอ่าต่อมา การขยายความนะครับการขยายความเรื่องสุดท้าย ก็คือ อะไรครับเป็นการอ่านข้อความแล้วอธิบายความเข้าใจ ข้อความที่ได้อ่าน โดยอาจให้ความคิดยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงให้เหตุผลประกอบอธิบายเพิ่มเติมอ่าเมื่อเราแปลความแล้วเราตีความแล้วเราก็มาขยายความซึ่งเราก็นำสิ่งต่างๆซึ่งเราก็นำสิ่งเราสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนำมาอะไรครับ นำมาอธิบายบอกถึงข้อเท็จจริงความคิดเห็นของเราสิ่งที่จะ จะแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆอ่าเราก็เขาเรียกว่าการขยายความให้มันเป็นยังไงครับให้มันมากขึ้นอ่าอย่างเช่นคำนี้ ฝนตกยิ้มยิ้มยายฉิมเก็บเห็ดอ่าเราก็สามารถขยายความได้เลยว่า อย่างเช่นข้อหนึ่ง หญิงหญิงชราชื่อฉิมเนี่ยมีฐานะยากจนอ่าพอต้องออกมาเก็บเห็ดแม้กระทั่งอะไรครับฝนตกอ่าฝนตกเนี่ย ยังต้องเก็บเห็ดเลยแสดงว่าเขาเนี่ย จนหรือรวยครับ อ่าก็อาจจะ ฐานะไม่ดีนิดนึงอ่าสองยายฉิมเนี่ยอยู่ตามลำพัง เพราะว่าถ้าไม่อยู่ลูกหลานจะให้ออกมาไหมครับ อ่าถ้ามีลูกหลานอยู่เนี่ยลูกหลานน่าจะไม่ทำร้ายไม่ปล่อยให้คนแก่เนี่ยมาเป็นยังไงครับเก็บเห็ดอยู่กลางฝนตามลำพังอ่าข้อสามยายฉิมอาศัยอยู่ในกระท่อม แถวชายป่าเพราะชายป่าเนี่ยเป็นภูมิประเทศที่อะไรครับหาเห็ดได้อ่าแล้วก็สามารถที่จะแยกได้อีกต่างๆนานาเลย อ่าใช้ทั้ง อะไรครับ แบบ ยายเนี่ยน่าสงสารนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าการขยายความ เรามาสรุปกันอีกครั้งเลย เขาเรียกว่าสรุปให้มันสั้นๆเลยนะครับการแปลความก็คือ บอกความหมายไปตรงๆการตีความก็คือบอกความหมายแฝง การขยายความก็คือบอกทุกอย่างเพิ่มอ่าแปลความ บอกไปตรงๆเลยอ่านอะไรบอกไปแบบนั้นตีความ ตีความ อ่านยังไง เรา ต้องหาว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการอะไรส่วนขยายความก็คือเอาทั้ง ความหมายตรงและก็ความหมายแฝงเนี่ยมารวมอธิบายเป็น บทเดียวกันอ่า โอเค ทดสอบหลังเรียนนะครับอ่าทดสอบหลังเรียนก็คือให้นักเรียนให้นักเรียนทำอะไรให้นักเรียนเนี่ยแปลความตีความและขยายความบทประพันธ์ที่ ครูเนี่ย ได้ให้ไว้แล้วก็ถ่ายรูป ส่งให้ครูในระบบนะครับอ่าเราลองอ่านดูค่าให้ดูค่าดูเมื่อใช้งานหนักดูมิตรพงษารักเมื่อไร้ดูเมียเมื่อไข้จักจวนชีพ อาจจักรู้จิตไว้ว่าร้ายหรือดีอ่าอันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็แค่นี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์